คลิปนี้ก็จะมาดูปั๊มน้ำนะครับ ที่ ใช้ในการปั๊มขึ้นไปเก็บไว้ใน แทงนะครับ แปลงนี้ ไม่ได้เป็นสระที่รอง ผ้าใบนะครับ เพราะว่า มันพื้นที่ข้างบนเนี่ยจริงแล้วเป็นสระได้แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดนะครับ ปั๊มน้ำที่ใช้เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นปั๊มสามสูบ นะครับ ดู ปั๊มสามสูบ นะปั๊ม โดยใช้ท่อสองนิ้วนะครับ สองนิ้วแล้วก็ปั๊มขึ้นไปเก็บบน บนแทงข้างบนนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่อง คูโบต้านะครับ ที่ แปลงใหญ่เนี่ยครับ ก็จะใช้ตัวปั๊มปั๊มตัวนี้จะซื้อมาสองตัว นะครับ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยมันเป็นปั๊มสี่สูบ ตัวปั๊มสี่สูบเนี่ยปรากฏว่า มันเสียและซ่อมไม่ได้ก็เลยจะใช้ตัว ปั๊มสามสูบเนี่ยสองตัวมาปั๊มน้ำเพื่อจะขึ้นไปเก็บไว้บนบนสระนะครับความ ก็ กิโลประมาณกิโลได้ความยาวนะครับปั๊มขึ้นไป ไว้สระข้างบนนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ ก็ใช้วิธีการ เนี่ย ตรงนี้จริงแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นสระนะ แต่ ฝนตก ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยครับ วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ธันวาหกสามเนี่ยจากสระเนี่ยนะครับ ดินเนี่ยกลายมาเป็น ถมนะครับถมจริงแล้วตรงนี้เป็นห้วยเป็นห้วยแล้วเราก็ใช้วิธีการก็คือขุด ขุดห้วยเนี้ยเพื่อจะเก็บ พักน้ำเอาไว้ แต่ว่า จาก ลูกหินดินอะไรเนี่ยจากข้างบนนะครับบน มา มากลบตัวสระนี่จะต้องใช้แมคโครเนี่ยจะต้องรีบอีกเพราะว่ามัน ไม่สักเดือน ก็จะเข้าหน้าแล้งอีกแล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ย หน้าแล้ง สามเดือน หนักมากนะครับ ห้วยตรงนี้แห้งหมดเลย พอแห้งเนี่ยโอ้ต้องใช้วิธีการก็คือเอา สระที่ว่าแปลงใหญ่เนี่ยนะครับใช้ เดินท่อมาจากเนี่ยประมาณเกือบเกือบกิโลเหมือนกัน จากแปลงนู้นแล้วก็ ใช้ การลักน้ำเอาน้ำ ก็คือปั๊มจาก ปั๊มจากคลองกายที่ในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเอาไปไว้ที่สระแล้วจากสระเนี่ยปั๊มขึ้นแท้ง เพราะว่าตัวอีกแปลงหนึ่งมันอยู่ มันอยู่สูงกว่าสระก็ต้องปั๊ม จากสระ ไปไว้ที่ ที่แท้งแล้วก็จากแท้งนั้นเนี่ยต่อมาเกือบกิโลเนี่ยมาเอาน้ำเนี่ยมาไว้ใน ในสระ ในสระตรงนี้ที่มันแห้งเพราะว่า ฝนแล้งสามเดือนเนี่ยก็แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ตัวปั๊มตัวเนี้ย จากสระเนี้ยนะครับ ขึ้นไปไว้ ตัว ตัว ตัวแท้งข้างบนอีกทีเมื่อก่อนเนี่ยนะครับแปลงนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็น ใช้ใช้ตัวแท้งน้ำ นะครับ เวลาจะลดน้ำเนี่ยนะครับ ลำบากมาก นะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้รถทีละแถว ตัว เมื่อก่อนเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะ แปลงนี้นะครับ <coughs> ที่ที่ใช้ตัว คือที่แปลงติดกันเนี่ย ก็ ใช้จากแท้งรถเหมือนกัน อันนี้จะเป็นทุเรียน ประมาณ สองเกือบสามปีนะครับ เกือบสามปีตรงเนี้ย ยาวไปจนตลอดนู้นเลย เราเห็นเนี่ยนะครับสามปี นะครับก็เป็นพุ่ม ตอนนี้แตกพุ่ม อีกสักเกือบสองปีก็จะได้ ทำทวายนะครับทำทวาย ข้างบนนู้นก็จะเดี๋ยวให้ซูมไปให้ดูนะครับว่า มันจะมี แท้งน้ำอยู่ จากจากปั๊มตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป ไปไว้ ตัวแท้งข้างบนนะครับ วางตัวแท้ง สองพัน ลิตรนะครับ แล้วก็จาก ตัวนั้นเนี่ยนะครับ ก็ลด ลดทีละแถวทีละแถวนะครับ ลดเนาะยาว ยาวไปครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย คือก็จะมีอีกแปลงหนึ่ง ที่ติดกันที่ใช้ จาก จากแท้งตัวนี้ที่มาลดนะครับ อันนี้ของของ ของอีกเจ้าหนึ่งเพิ่งลง นะ ให้ดู อีกแปลงหนึ่งเป็นแปลง ปีหน้าเนี่ยก็ เข้าปีที่สี่กว่าก็ ทำ ทวายได้แล้วนะครับแต่ว่า เลือกทำได้สักห้าสิบต้นได้ ไม่ทั้งหมดนะครับ ตอนตอนที่ปลูกนะครับ ตอนนั้นได้คนงานพม่ามาใหม่ปรากฏว่า เขาฉีดฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วไปโดนใบ เขาไม่รู้นะครับก็ตายไปเยอะ ไอ้ต้น จริงแล้วถ้าถ้ารอดเนี่ย ตรงนี้ได้เกือบสองร้อยต้น ทำทวายแต่ว่าปรากฏว่า มันไอ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยมันไปโดน โดนใบนะครับ ทำให้ ตายไป เยอะครับ เนี่ยก็คือจากแท้งน้ำเมื่อกี้ก็ใช้ใช้รถ ใช้รถ ใช้รถตรงนี้เหมือนกัน นะครับแต่ตรงนี้ก็ มีปั๊มเหมือนกันในกรณี ในกรณีตรงนู้นเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดหน้าแล้งหนักเนี่ยก็จะใช้ ปั๊มน้ำมา เอาการลักน้ำมาจากที่หนึ่งมาลงสระแล้วก็ปั๊มน้ำเพื่อจะลดแต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่แล้งเนี่ยตรงนี้ก็จะมีห้วย นะมีห้วยมีปั๊ม เนี่ยนะครับมีปั๊ม ลด เฉพาะแปลงนี้นะครับเนี่ย อันนี้มี มีปั๊มอีกตัว นะตรงนี้ก็จะเป็นห้วยนี้ก็ ปรากฏว่า เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสระหมดนะตรงนี้ลองดูดิ โดน นะครับ กลายเป็นดิน ไหลลงมาน้ำหลากนะครับมากลบสระ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็น สามสูบ มีสามสูบเหมือนกันตรงนี้ นะครับ เป็นตัวปั๊มสามสูบ ใช้เครื่องยันมา นะใช้เครื่องยันมา ปิดไว้ นะครับอันนี้ก็ เนี่ยประมาณห้าสิบต้นปีหน้าเนี่ย ก็สามารถจะทำ ทำถวายได้ เสียดายนะครับถ้า ถ้าไม่ตอนนั้นไม่ ไม่ตายนะก็ตรงนี้ เป็นสองร้อยต้นเหมือนกัน นะครับเนี่ยที่ต้นเล็กๆที่ตายเนี่ย นะครับ ถูกซ่อม นะครับ ใบเขียว นี่เตรียมนะครับเตรียมที่จะ ทำถวายในปีหน้า นะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบต้น นะ แปลงอีกแปลงที่ ปลูกคู่เนี่ยนะครับ จะอยู่บนยอดข้างบนนู้นนะ บนยอดนู้นยอดยอดเขาข้างบนนู้น นะครับก็ใช้วิธีการก็คือปั๊มน้ำ จาก ถ้าเกิดไม่แห้งนะถ้า ถ้าห้วยนี้ไม่แห้งหรือว่าไม่ไม่แล้งเกินไปเนี่ยก็ปั๊มน้ำจากจุดจุดตรงเนี้ยนะครับจุดตรงนี้แล้วก็ขึ้นไป ประมาณ เกือบ สักหกร้อยเมตรได้นะครับขึ้นไปบนบน บนที่ว่าทุเรียนปลูกคู่นะครับแต่ถ้าเกิดมันแล้งนะครับถ้ามันแล้งก็ ก็เหมือนกันเอาการลักน้ำลงมาจากจากแปลงที่ ที่ปั๊มจากคลองกาย แล้วเสร็จแล้วก็ มาลงในในสาที่ขุด ของห้วยเนี้ยแล้วก็ปั๊ม จากตรงนี้ขึ้นไป ไปไว้บนยอดอีกทีเพื่อลดน้ำ นะครับ เดือนวันวันหนึ่งเนี่ยเหมือนปีที่แล้วเนี่ย แล้งสามสามเดือนโห วันหนึ่งหนึ่งค่าน้ำมันเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเดือนเมษาเดือนอะไรเนี่ย ช่วงโควิดตอนนั้นน้ำมัน น้ำมันมัน มันถูกมันถูกลงนะครับมันถูกเพราะว่าช่วงโควิด วันหนึ่ง สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย นะครับ ปีนี้น่า น่าจะเยอะกว่านั้นถ้าแล้งนะ ถ้าแล้งคือการทำทุเรียนเนี่ย ลำบากที่สุดก็คือ ช่วงหน้าแล้ง เหนื่อยที่สุด เหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะครับ การทำทุเรียนเนี่ยหน้าแล้ง แต่หน้าฝนเนี่ยนี้ห้าเดือนแล้ว ไม่ต้องรดน้ำ นะครับ ครับ ถ้าใน ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผม